กราบสบายดี สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้สองออนสิพาทุกคนไปเก็บเครื่องแบบว่า เก็บผักเก็บอิหยังหลายๆอย่างแหละสิไปขายเครื่องตลาดเนาะ เราก็บ่ได้ไปหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปขายเครื่องอยู่ตลาดก็ไปเก็บอยู่แต่ว่าไปส่งเขาเจ้านะพี่น้อง บัดนี้สิไปขายเองลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่ามื้อนี้น่ะสิพาไปหูดยานางอีกหม้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นสวนเป็นสวนของคนไทเมืองแหละพี่น้องเอ้ยถ้าข้อยจื่อบ่ผิดเนาะน่าจะเป็นสวนพวกสวนเม็กสวนอิหยังประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ว่าทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนอิหยังกันแหน่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปเจอกันอยู่สวนเลยนะจ๊ะเนาะ ทุกคนเราก็ฮอดสวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นว่าสวนร้างแหละแท้ เป็นสวนกล้วยเก่านะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อสวนกล้วยเก่าแบบว่าปลูกหมากหมอกมะม่วงประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่ข้อยเห็นเนาะมันหักบ่มีคนเฝ้าแล้วคนเฝ้าน่ะตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเด้พี่น้อง พ่อข้อยเนาะเลามาส่ง มาส่งแม่แล้วก็มาส่งข้อยทีหลังพ่อข้อยเลาไปปอกสานแล้วพี่น้อง อันนี้เรือนเรือนในสวนนี่แหละพี่น้องเด้สวน สวนเก่าเนาะจ้ะเนาะ ที่แบบว่าข้อยเคยมาอยู่แต่กี้นะแต่ว่ามันหักดีกว่านี้เนาะแต่กี้ มันสวนอย่างดีอะ คนดูแลมันก็ขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีแล้วเนาะ มันก็มะกล้วยมะเกียมันตายไปแล้ว มันก็จะปลาเห็นหกมันห่างนะพี่น้อง มันบ่มีคนดูแลมันก็เสียหาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ แม่ยานางมื้อนี้มาเก็บใบยะนางแล้วพี่น้องก็เลยอยากมารีวิวให้เบิ่งว่าสวนการเฮ็ดสวนอยู่ฝั่งลาวเขาเจ้าก็ส่วนมากก็สิเฮ็ดปลูกพวกมะกล้วยแถวสวนแถวไร่เนาะพี่น้องยะนางเอ้ย มามามาเด้พู้นพี่น้อง มันก็มันเป็นสวนเก่าเนาะมันก็สิเป็นแนวนี้ <laughs> ประมาณนี้เราก็มาเก็บใบยะนางหั้นนะนี่แหละมาเบิ่งอีแม่ มากับแม่เด้อมื้อนี้นี่เด้วิธีการหูดยะนาง อื้อหือยะนางหลายแหม
เฮ้ยรถพุ่งก็ดี แล้วกินอยู่บ่บ้างอ่ะ
กินแล้วให้เรากินครึ่งหนึ่งมื้อแลงอยากให้กินอีกครึ่ง
อืมอึดตรงนี้นะวันนี้คำแก่ คำแก่บ่อึด
หมอน้อยบ่เกิดบ่วะ
บ่มี
นี่พี่น้องใบยะนางให้เจ้าเบิ่ง นี่คือใบยะนางแม่นเบิดเลยใบยะนางเนาะจ้ะเนาะ
หาจะนั่ง
หลาย อืม
รถกองเป็ดก็มาเห็นบ่
อืม เอามาตัดใหม่ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ วายนอน เดี๋ยวขอตัวไปห่อเจ๊นางกันได้จ้ะเด้อ นี่พี่น้อง ยายนางได้สองสอบ สอบครึ่งนะ
เมื่อแล้วเขาไม่ไหวก็คุณนะ
พอเรามาหับ พอ พอ สบายดีด้วย เดี๋ยวหาเสือมามัดกันกว่า ใบยะนางพี่น้องหอเถื่อนนะ นี่ของแม่ข่อยเนาะ โอ๊ย เดี๋ยวข่อยเองพี่น้อง ของข่อยเองข่อยบ่ได้นี่ ว้ายนอนพี่น้อง นอนมานำ นี่ <laughs> นี่ยานางข่อยเนาะพี่น้องเนาะยานางที่ไปหามาได้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ แน่นอน แล้วก็สิมาห่อพี่น้อง ห่อใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า แม่ยังไปเอาใบตองอยู่เลยจ้ะเนาะ แม่หูยานางแล้วแม่ก็เลยไปเอาใบตองแล้วก็พ่อน่ะมาส่งข่อยก่อนแล้วก็กลับไปหาแม่อยู่เนาะตอนนี้ก็ ถามว่าห่อน่ะพี่น้อง เคยห่อให้เบิ่งแล้วเนาะเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ <laughs> ประมาณใส่นี่แล้วก็ มีใบตองใบตองเปล่าเนาะจ้ะเนาะใบตองเปล่ามาใส่แล้วเราก็สิห่อแบบเป็นห่อเลยเนาะ เวลาห่อแล้วสิมารีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ คือสิจบเพียงเท่านี้นะจ้ะเนาะถ้าแม่เราเอาใบตองมาก็ได้จ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ถ้าให้มักให้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซัมออยด้วยจ้ะเด้อฝากเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะจ้ะเนาะถ้าอยากให้คลิปหยังอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะจ้ะเนาะเพื่อเฮ็ดได้ก็สิ เฮ็ดนะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อสาระก็สิได้ไปห่อยานางแล้ว ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนนะจ๊ะเนาะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเนาะดูแลตัวเองบ้างเด้อกับสบายดี แม่ข่อยมาแล้วพี่น้อง เรากำลังสิปอกสารแกงใส่กระดูกไก่ในสาร สารเนาะพี่น้อง สารป่าธรรมศาสตร์ เดี๋ยวสิมาห่อยานางให้เบิ่งเลยนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งกันเลย มาเด้อพี่น้อง สิมาห่อยานางให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเบิ่งเด้อวิธีห่อ ตอนกินออกมาก่อน ใบตองเป้านะจ๊ะเนาะ นางกอดกกเป้า <laughs> เพลงซัพพอน เพลงซัพพอนเนี่ยมันเด้
ชวนสิบาท
กำแล้วก็ มาใส่นี่เลยนะใส่ ใบตองเปล่าแล้วก็เฮาก็ สิได้ห่อเลยบัดนี้ แล้วก็ม้วนเข้าไป มันก็เป็นนี่ นี่เฮาก็ตัด ตัดหัวนี่น้อยหนึ่งแล้วเฮาก็เอามาเหน็บนี้ นี่ แค่นี้ จบ ห่อละพันกีบพี่น้องประมาณสองบาทสามบาท ก็ห่ออีกห่อหนึ่งก็ได้นี่ ถ้าใบตองตัวได้งามนี่ก็ห่อข้างหน้าถ้าตัวได้ขี้ได้ เราก็เอาใส่ข้างในนะจ๊ะเนาะมันจะได้ ดูดี <laughs> มีราศีหน่อยหนึ่ง ถ้าจับใบหน้าขึ้นมาจะได้ใบมันขี้ลายก็เหลือเข็ม เราก็ดึงสิเนาะ เราก็ซ้อม อุ้ยหนอน นี่ประมาณนี้แล้วจ้ะเนาะ ม้วนลงไป นี่เฮ็ดให้มันแน่นๆเนาะเพราะว่า เราไปตลาดเราไปเทมันยานมันรุดแน่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวเนาะแล้วเราก็มาตัดตรงนี้อีก ตัดให้มันแบบว่าพอเหน็บได้นั่นแหละ นี่คือห่อยานางคนลาวเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วห่อยานางเราก็ จบแล้วเด้อจ้ะเด้อ